เหรอมันเห็นขาแมงมุมเลย ไม่ใช่หรอ
ในเครื่องอะ
แม่งเลย พอเราระเบิดเครื่องเพื่อตื่นไหม
ไม่เอา
มีคนโดนไล่แล้ว
เจอเมกแล้ว
เม็กเดินไอ้เม็กไอ้เม็ก
ไอ้ที่หน้าดำๆอ่ะ
ไม้ปลอมบ่คนเนี้ยหรือบ่อเลือด
ไม่รู้เหมือนกันส่วนใหญ่เราเจอแต่ไม้ปลอมนะไม่ค่อยเจอใครเล่นเลือดอ่ะ
ต้องตื่น ปลอมเราต้องตื่นใช่ไหมไอ้ที่อ่านบอกอะ
ฮะ
ไม้ปลอมเราต้องตื่นใช่ไหมจะไม่เห็นไม้ปลอม
ใช่ใช่ใช่
โอเคมันยังไล่เม็กอยู่งั้นเราเดี๋ยวค่อยไปตื่นทีหลัง เม็กเขาจู้คมเหรอ
โหตื่นอย่างไกลเลย
ผมก็ไกลเหมือนกัน ตรงที่เม็กจู๊กอยู่ผมต้องตื่นเนี่ย ไอ้เพื่อนเราปั่นอยู่ตรงกลางด้วยนี่หว่า
ใช่จะไปช่วยเพื่อนเลยอ่ะ
เออปล่อยไปช่วยเลยนะผมไปตื่นกัน
ลงมาจุกกู้พอด้วยนะ
โอเค ตึงตึง ไอ้เม็กมันล่วงไปแล้ว เฟรดดี้เห็นกูขึ้นมาเนี่ยแบบเนี้ย ตื่นมาพอหรือว่าจะโดนสาวขาวแล้วตื่นอ่ะไม่มีวะ ปั่นก่อนหรือไปก่อนหรือว่ามันเห็นผมขึ้นมานะเนี่ย
เอาเลย
อ้าวไม่ ทำไมเสียงหัวใจหายอ่ะ
แชมป์เหรอ
เฮ้ยเสียงหัวใจหาย อ้าวหรือมันไปดูเครื่องอื่นวะวางไปเครื่องอื่นปะ เอากลับไปแล้วกลับแล้วกลับแล้วอ้าวแล้วพอได้ยินแน่
มา พลอยอะหมายถึงอะไรอ่ะหมายถึงพลอยจะไม่ได้ยินอ่ะ
เสียงหัวใจ ได้ยินเสียงหัวใจได้ไง
ก็ ไม่ได้ยินมันขึ้นเป็นเอ้ย ตกรูใช่
อ้าว ผีอยู่กับใครวะเอาอยู่กับเราอะแล้วใครจะช่วยเพื่อนเนี่ย เอาไปหนึ่งไม้ก่อน เอ้ยวิ่งติดลมไหมฮะกูโดนฟันฟรีแล้วแบบนี้ เออเป็นที่มันโค้งเป็นด้วย ไปแล้ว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 
ขึ้นจุกกู้ให้พลอยละ แม่เงี้ย
อ้าวไม้จริงนี่หว่ากูนึกว่าไม้ปลอม ฉันแตกแล้ว โอ้ยวนสามคนเลยเหรอต้องได้อีกเครื่องเลยไหมเนี่ยเอ้ยแต่มันวาร์ปได้นะกูลืมไป ไปหาทุกคนแล้วอ้าววาร์ปผิดเครื่องไปดิไปที่เครื่องนั้น
อ้าว
ไปดิวาร์ปผิดเครื่อง
เฟดดี้ไม่ได้บาร์บีคิวมาเหรอ
เออไม่มีไม่งั้นวาร์ปถูกเครื่องเลยเพราะอยู่กันสามคนเลย วาร์ปผิดเครื่องเมื่อกี้ มันยกมือคนละทางอะที่ทุกคนปั่นอะ
เฮ้ยมีคนตามเพื่อน
ตรงนี้ไม้หมดเลยไม่มีไม้เล่นแล้ว เฮลมี
พลอย กำลังไปช่วยลุงครับ
เมคโดไอ้ไม่ให้ไอคอเด็ดโดนไล่แล้ว
ลุงก็คอเด็ดเมกก็คอเด็ด
เออว่า ไม่ผมโดนแขวนอยู่ ใครลากมาทางนี้วะเฮียมาทางนี้สี่คนเลยเหรอ
What?
พอจุกกู้ปะ
มันไม่ซ้ำลุงมันไม่ซ้ำ
จุกกู้ปะจุกกู้ปะ อ้าวฮิวก่อนเหรอ
แล้วค่อยจุกู้
อ้าวเพื่อนปั่นหรือทำอะไรวะ
ไม่เพื่อน
อ๋อ
ดึงสมองอยู่
เพื่อนตื่น สมองเหรอไม่ใช่นาฬิกาเหรอ
เออนั่นแหละ
โอ้โหพลอยมันเอาปลุกช้ามา
ไปเถอะไม่เป็นไรอยู่กับอีกคนจุกกู้ไปเลย
เออ
เฮ้ยแต่เครื่องจุกกู้พอตรงนี้เองนะเนี่ยทางซ้ายเนี่ย
แล้วพลอยไม่บอกเมื่อกี้
พอเพิ่งหันไปเห็นนะดิ
ปาน ไล่ใครวะ
มันเห็นเลยปะล่ะ
ไล่ใครวะไล่ใครวะ อ้าวไม่ไล่อ้าวเขาไม่เปลี่ยนคนเลยวะ เฮ้ยโดนโซนไหมเนี่ยเครื่องเนี้ย
ไม่รู้พอปั่นอยู่ข้างบ้านใหญ่ ตรงใกล้ๆบ้านเล็ก
ไปช่วยพลอยไปก่อนดีกว่าบอกว่าอ๋อตรงนั้นก็ไม่โดนมั้ง รอบๆพลอยมีเครื่องปะ
เหมือนจะมีนะ ต้องมีทางที่ลึกๆอ่ะน่าจะเครื่องหนึ่ง
ไว้ปะ เครื่องพลอยแล้ว
แล้วก็ เครื่องหาไม่เจอ
ถ้าแถวพลอยมีเครื่องหนึ่งไอ้คอเด็ดมันจะมีอีกเครื่องหนึ่งผมต้องปั่นเครื่องพลอยก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะกลายเป็นสองเครื่องติดกันด้วย
ตื่นปะไม่ทัน
ไม่ตื่นไม่ตื่น ไม่ตื่นปั่นเลยปั่นเลยมันไม่มีอะไรปั่นช้ากลางคืนด้วยเอ้ยกลางคืนอะไรวะในฝัน
เพราะเด็กเขาจุกนานดีแฮะ
ใช่ เตียนอ่ะเขาไม่ได้เปย์ไม้ด้วยเขาหมุนตัวหลบเอา
นี่มันทีมคุณภาพนี่หว่า
ผมหมุนแบบเขาไม่ได้เขาหมุนเทพมากเลยเมื่อกี้
เขาก็หมุนไม่ได้ลุง แค่ลุงคนเดียวลุงไม่ต้อง น้อยใจไป
เออ ผมไม่ตื่น
เพื่อนเอาเพื่อนโดนเพื่อนแล้วเพื่อนปั่นอยู่เครื่องไหนลุง
ฝั่งนู้นเลยฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามกับเราฝั่งตรงข้ามกับเรา
ต้องไปซ้ำเพื่อน
ฝั่งตรงข้ามที่ผมวิ่งผ่านกำแพงมา ตรงที่คอเด็ดล้ม
โอ้ โหเครื่องนั้นด้วยอ่ะ
ไปที่ โนวันมาวะเนี่ย ช่วยเพื่อนกันช่วยเพื่อนกัน อ้าวผีไม่อยู่อ่ะเอาอยู่นี่หว่า เอาพอได้ยินเสียงหัวใจไปนะเอาเขาว้าไปเขาว้าไปดูเครื่องเหรอ อ้าวกลับมาแล้วกลับมาแล้ว อยู่ใครวะอยู่ใครอ่ะเอาอยู่พลอย โอเค
กูเลยกูลากไปไกล
ผี ลากพลอยเอ้ยไม่ใช่พลอยลากผีของปั่น ผีลากพลอยอะไรวะ
ไม้ปลอมนี่หว่า
อ๋อเขามีไม้ปลอมด้วยสินะผมไม่เห็นนะก็ว่าอยู่
ไม้ปลอมเลยไม้ปลอมอีกแล้ว ไอ้สัส ไม่มีของแท้เลยว่ะ
พลอย เขามีประทูด้วยว่ะ
ประตูคืออะไรแต่พอลากมาอีกฝั่งนะน่าจะปั่นได้อยู่นะ
ล้มแล้วเครื่องแตกอ่ะ
อ๋อ
มือ ไม่ได้แล้วมันวาร์ปมาเฮีย
แต่เขาหันไปทางอื่นอ่ะเขาไม่ได้หันไปทางลุง
ผมโผล่เครื่องผมเนี่ยอยู่ข้างหลังผมแล้วผีอ่ะ
What?
ไปแล้ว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 ใครช่วยพลอยได้มั้งวะ
มีคนมาช่วยแล้ว
ผีผมอยู่ ผีไม่ตามอ้าวผีอ้าวผีไปไหนอ่ะ
มาตามพลอยเปล่า
อ้าว
ปั่นต่อเลยถ้างั้นปั่นต่อเลยเดี๋ยวพลอยตามไป
หายไปแล้วผีอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีลบเสียงหัวใจไม่มีมั้งกลับไปปั่นต่อ
เดี๋ยวจุกกู้คอเด็กก่อน
อ้าว หายจริงผีอ่ะ อ้าว what กระทืบเครื่องแล้วหายไปเลย นึกว่ามีกระทืบแรงเหรออยู่ไอ้เม็กไอ้เหี้ยแล้วมันมีประทุไอ้ห่ากูก็โดนประทุอีกรอบเลยเนี่ย
เอาวิ่งไป
แต่ประทุไม่ล็อกมือแล้วแค่เห็น12 วิ ทันหรือเปล่าทัน โอ้โหว้ามาพอดีเลย เราโดนโนวันแล้วพลอย
เฮ้ยอยู่กับพลอย ไม่เอา
ผมแซวเล่นมันมีจริงหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยไปหาลุงมันไปหาลุง
โอเคดีแล้วที่มันหาผมอะ ปาบ
มีป่ะ
ไม่มี ไอ้เหี้ยหมายปลอม
แต่ลุงอยู่กับกู
หมายปลอมเว้ย
ปลอมทั้งนั้นแล้วมันแทบไม่มีจริงแล้วลุงบอกให้ พับสองไม้ก็ปลอมทั้งสองไม้อะ
เค เฮ้ยทางนี้มันขึ้นไม่ได้นี่หว่าไอ้ห่า กูแตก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  กูแตกจริง กูวิ่งติดเนิน เอาเพื่อน กูยังไม่โดนแขวนเลยโดนล็อกประตูทำไงนะ เอาหาเสาแล้วหาเสาแล้ว ประตูไหนโดนเปิดวะกูก็ล้มดูไม่ได้ดูเมื่อกี้
ประตูบ้านเล็กลุง
บ้านเล็กอยู่ทางไหนอะพลอย
อยู่เนี่ยทางที่พลอยกำลังวิ่งกันอยู่อะ
ผมติดตาบอดผมติดตาบอดมองไม่เห็น
เออบ้านเล็กอะมันคือบ้านเล็กอะตรงเครื่องที่เราปั่นกันสองคนตรงใกล้ๆข้างบ้านใหญ่
ผมจำทางไม่ได้ผมต้องไปข้างหลังเสาหรือไปข้างหน้าเสาวะ
ข้างหลัง
โอเคข้างหลังเสาใช่ไหม
วิ่งตามรอย
โอเค ขอบคุณครับ อ้าวแล้วผีไปไหนแล้วเฮ้ย ผีอะ
ไม่รู้
อ้าวประตูนี้เหรอ
ประตูนี้ก็ได้มั้งเพื่อนเปิดแล้วมั้ง เปิดยัง เอ้ยไปอีกประตูเลยเอ้ยหิวไหมหิวไหม
ศูนย์ ฮิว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  ขอบคุณครับเพื่อน เอาผีไปดูประตูหนึ่งประตูนู้นอยู่อะ มาแล้ว ออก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 เฮ้ย ล็อกประตูล็อกประตู ว่าแล้วไงมันดูจัง พออีกประตูอยู่ไหนนะบ้านเล็กใช่ไหม
บ้านเล็กบ้านเล็ก
โอเค กายเปิดแล้วกายเปิดแล้วครึ่งหลอดแล้ว กูว่าแล้วแม่งมีจริงด้วยห่า
แล้วกูเจ็บด้วยนะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว พออยู่ไหนวะพออยู่ไหนอะ
พออยู่ประตูบ้านเล็กนี่แหละ
เอาวิ่งมาเอาเพื่อนแตกว่ะเอา
งั้นฮิวก่อนเดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อน
หลอดจะหมดแล้วนะพลอย เดี๋ยวกระเป๋าคิว
แต่ประตูเราเปิดสองประตูใช่ปะ
เปิดออกประตูแล้ว
ทันปะวะเนี่ย
มันล็อกประตูได้ทีเดียวไม่เป็นไรถ้าเราจะไปช่วย
แล้วเพื่อนเราแขวนตรงไหน
ไม่รู้ดิมองไม่เห็นเนี่ยติดไอ้นี่อยู่ อ๋อเห็นแล้วโอเค
โห
ทันมาวะพลอย
ไม่ทัน
ตายตายตายทุกคนไหมไหนๆก็จะตายแล้ว
เรามาตายด้วยกันนะกอเด็ดนะ
ใช่เราจะตายไปด้วยกัน เอายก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 
หัวประตูนี้แหละใกล้ดี
ผี เฮ้ย โดนบอลอ้าวผีเฮ้ย
อ้าวประตูอยู่ไหนวะ
นี่มันเด็กฮะ
หลงประตู
เอ้าประตูอยู่ตรงเฟรดดี้ไอ้คอเดตไอ้บ้ามึงไม่ให้กูวิ่งนำเหรอเฮ้ย
กูหลงประตูลุงช่วยด้วย
เอ้าพลอยลงประตูเฉยแล้วเมื่อกี้เราก็วิ่งมาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ทัน ปล่อยไปหลง แล้วหลงเมตร
เอิ่มพลอยออกทัน
พลอยไปอีกเมตรนึงอ่ะพลอยไปผิดทาง
กรรมจริงๆเมื่อกี้เราก็วิ่งไปด้วยกัน ไอคอเดตไม่น่าวิ่งนำหมดเลยมันกด Dead Hard ว่าเว้ยเฟรดดี้เลยตีได้ กูว่าทำไมมันวิ่งนำมันมั่นใจว่ามันจะ Dead Hard โดนนะเนี่ย
เฟรดดี้เขาไม่แคมป์หรอ
เออเขาไม่แคมป์จริงๆ
แปลกใจเลยนะเนี่ย
อ๋อเขาไม่ย้ายเสียงหัวใจด้วยเอามาทำไมวะเฮียนึกกูเข้าฝันกูก็ไม่ได้ยินเลย
ถือว่าปิดเกมได้ดีเจอผีไม่แคมป์
ใช่เจอผีไม่แคมป์เอ้ยวันนี้ก็เจอแคมป์เกมเดียวเองไอ้ปืนเฮียนะ